มะเร็งปากมดลูกมีอาการยังไงค่ะ แล้วก็เกิดจากสาเหตุอะไรค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ มะเร็งปากมดลูกร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ก็แปลว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่เรียกว่า เอช พี วี ภาษาอังกฤษเรียกว่า Human Papilloma Virus ไวรัสชนิดนี้จะมีหลายสายพันธุ์มากเขาจะมีสายพันธุ์ที่ทำให้เป็นมะเร็งกับสายพันธุ์ที่ทำให้ไม่เป็นมะเร็งนะไวรัสชนิดนี้ติดต่อผ่านการมีเพศสัมพันธ์นะครับและถุงยางอนามัยไม่ได้ป้องกันมากเฉพาะชนิดนี้นะนะครับถุงยางอนามัยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆได้ดีมากแต่สำหรับ เอช พี วี แล้วป้องกันไม่ได้เพราะทำไมครับมันติดผ่านทางผิวหนังที่สัมผัสกันนึกออกไหมนะถ้าเรานั่งมองเวลาผู้ชายสวมถุงยางอนามัยก็สวมแค่โคนใช่ไหมครับถูกไหมครับแล้วตรงตรงตรงรอบๆโคนอ่ะมันมันสวมอะไรไหมป่ะไม่มีถ้าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะต้องมีเป็นกางเกงพลาสติกใส่นะแล้วมีซิปรอบเงี้ยนะเอออันนี้อะไรจะปลอดภัยขึ้นนะครับแบบนั้นถ้าในปัจจุบันก็ไม่ได้ทีนี้จะป้องกันยังไงครับถ้าเกิดน้องๆผู้หญิงจะป้องกันในชีวิตนี้ครับเดี๋ยวน้องๆไปกินมะขามนะครับมะขามเปียกอะแล้วก็หยิบเม็ดมะขามมาแล้วก็แบ่งคนละเม็ดนะแล้วน้องพยายามหนีบระหว่างหัวเข่าอย่าให้มันหลุดนะไม่ติด เอช พี วี แต่ก็มีเพศสัมพันธ์แบบอื่นได้ใช่ไหมนะก็คือจะติด เอช พี วี ก็ต่อเมื่อผู้ชายจับอะไรบางอย่างที่เขามีอยู่ใส่ไปในอะไรบางอย่างที่ผู้หญิงมีอยู่นะแต่ทีนี้แล้วถามว่าแล้วผู้ชายถ้ามันจับบางอย่างมันอยู่แล้วไปใส่บางอย่างให้ผู้ชายคนเป็นไหมเป็นเข้าใจนะจ๊ะไม่ว่าช่องทางไหนเละทั้งนั้นนะครับแล้วป้องกันได้ไงอ่ะไอ้ตะกี้ที่พูดมันเป็นไม่ได้เชื่อหลักการง่ายๆก็คือในต่างประเทศเนี่ยเขาจะฉีดวัคซีนกัน เอช พี วี ทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงเมื่อเด็กเริ่มก่อนเข้าวัยเจริญพันธุ์รัฐบาลเขาสปอนเซอร์นะครับนั้นในอนาคตเขาก็จะเหลือน้อยลงแต่ของประเทศเราเราก็ขอทุนพ่อแม่ฉีดกันแล้วกันนะสำหรับผู้หญิงนะครับเพราะว่าผู้หญิงปัจจัยเสี่ยงที่จะติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะสูงกว่าผู้ชายประมาณห้าเท่าในกรณีที่เสี่ยงทั่วๆไปเนี่ยนะเพราะว่าผู้หญิงนั้นทุกอย่างจะตกอยู่ภายในจริงไหมส่วนผู้ชายมันชูออกภายนอกใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นของมาตกค้างนานโอกาสติดสูงผู้หญิงจึงควรฉีดวัคซีนกันมะเร็งปากมดลูกถ้าพอมีทุนทรัพย์บ้างแล้วถามว่าผู้ชายควรจะฉีดไหมน้องๆครับปัจจุบันผู้ชายรสนิยมมันเปลี่ยนไปนะครับมันชอบผู้ชายด้วยกันนะครับแล้วก็จะต้องบอกน้องต่อว่าการที่ผู้ชายไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายอีกคนหนึ่งเนาะปัจจัยเสี่ยงมากกว่าที่จะมีกับผู้หญิงอีกห้าเท่าครับเพราะด้านหลังเนี่ยน้ำหล่อลื่นไม่มีมีแต่อึเข้าใจจบครับฉีดวัคซีนเลยลูก
รักคืออะไร